สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทดสอบตัวฝาครอบใส นะครับ เป็น ตัวฝาครอบใสวีโก้นะครับ ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็คือว่า เราจะมาทดสอบกันว่าความแข็งแรงมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็น วัสดุนี่จะทำมาจากเม็ด PC นะครับ เป็น PC ที่ใช้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ จะเป็นเบอร์ 2807 นะครับ เนี่ยตัวนี้มันจะบิดงอได้นะครับ มันไม่แตกง่ายๆนะครับ มันเหนียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแข็งแรงกันว่ามันจะแข็งแรงได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้โดยประมาณนะครับ น้ำหนักตัวผมเองเนี่ย ผมหนักอยู่ประมาณ 80 กิโลนะครับ น้ำหนักตัวผมเองผมหนัก 80 กิโลนะครับ ลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้จับอะไรไว้นะครับ ไม่หักไม่แตกนะครับ นะครับ ไม่แตกนะครับ มันเหนียวมากนะครับ ทีนี้ หนักกว่าผมนะครับ รถเนี่ยบรรทุกของอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรถลองเหยียบดูนะครับ ว่าจะแตกไหมนะครับ ผลการทดสอบนะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่บิดไม่เสียรูปนะครับ แต่เป็นรอยนะครับ เป็นรอยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า คือพื้นตรงพื้นปูนซีเมนต์เนี่ยมัน สากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รถมันก็น้ำหนักเยอะเยอะกว่าผมเยอะเลยแหละเพราะของเต็มท้ายรถนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่ใช่เอามาใส่หลอกไว้นะครับ เต็มนะครับ หนักพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ไม่บิดไม่เสียรูปนะครับ ไม่แตก ตา JP นะครับ ของโลโก้ร้านนี่แหละครับ ทีนี้ก็ ในชุดเนี่ยครับ ในชุดของเขาเนี่ย ผมจะทำมาให้ก็คือ มีบูทนะครับ มีบูทมีน็อตนะครับ มีบูทกับน็อตนะครับ แถมไปเพราะว่าน็อตเดิมเนี่ยจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าผมทำ diameter รูใหม่นะครับ diameter รูเนี่ยมันจะใหญ่กว่าน็อตเดิม เราต้องใส่บูทชุดนี้แทนนะครับ ใส่บูทใส่น็อตนะครับ นี่ผมเตรียมไว้ให้แบบนี้นะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ฝาครอบไป1ชิ้น แล้วก็จะได้บูทไป6ตัวน็อตไป6ตัวนะครับ ส่วนสีน็อตก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับ ว่ามันมีสีไหนบ้างเพราะมันช่วงแล้วแต่ช่วงนะครับ ว่าช่วงไหนของขาดสีไหนไม่ขาดนะครับ อันนี้เป็นงานใหม่นะครับ นี่คือสภาพงานนะครับ สวยเงานะครับ นี่คืองานที่ 100% สำหรับส่งขายนะครับ ใสนะครับ ใสไหมครับ ก็ ทีนี้ ท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดต่อที่ผมก็ได้นะครับ ติดต่อที่ตัวแทนหรือว่า dealer แต่ละ พื้นที่แต่ละจังหวัดก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากระจายสินค้าไปยังตัวแทนยัง dealer แทบจะทั่วประเทศแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ราคาที่ขายอยู่ก็จะชิ้นละ850 บาทนะครับ ในชิ้นก็จะมี บูทมีน็อตกับมีฝาครอบไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการรับประกันอยู่ที่3 เดือนนะครับ ถ้ากรณีแตกหัก เอามาเคลมชิ้นใหม่ ผมเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยนะครับ งานเนี่ยรับประกันว่าทนแน่นอนครับ ถ้าไม่ทนเนี่ยผมเหยียบหลายรอบขนาดนี้แตกไปแล้วครับ ไม่แตก มั่นใจซื้อได้850 บาทไม่แพงครับ เที่ยวกะหรี่หมอนวดแพงกว่านี้ โอเคขอบคุณครับ